สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อ EMDR นะครับ ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างว่าช่วยเรื่องความทรงจำที่มันแบบว่าเจ็บปวดได้
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ EMDR นี่กำลังเป็นที่พูดถึงเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ เราก็เลยไปรวบรวมข้อมูลมาถึงจากคลิปวิดีโอที่อธิบายหลักการ มีสาธิตที่ดูด้วย อยากจะมาทำความเข้าใจกันจริง ๆ จังๆ ว่ามันคืออะไรทำงานยังไงแล้วมันช่วยได้จริงไหมโดยเฉพาะพวกบาดแผลทางใจ
ได้เลยค่ะ EMDR หรือชื่อเต็มๆก็ Eye Movement Desensitization and Reprocessing เอ่อจริง ๆ มันเริ่มจากเรื่องบังเอิญนิดๆนะคะ ดร Francine Shapiro เนี่ย ท่านค้นพบตอนเดินเล่น
เหรอครับบังเอิญยังไงครับ
คือท่านสังเกตว่า เอ๊ะ ตอนกลอกตาไปมาเนี่ย ความคิดแย่ ๆ ในหัวมันลดลง ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาระบบบำบัดนี้ขึ้นมาค่ะ เป้าหมายหลักๆ ก็คือช่วยประมวลผลความทรงจำที่มันรบกวนจิตใจ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับ trauma หรือ พี ที เอส ดี นี้ถือว่าเอ่อเป็นวิธีที่เป็นมาตรฐานอันหนึงเลย
โหจากเรื่องส่วนตัวกลายมาเป็นวิธีบำบัดที่ยอมรับกันกว้างขวาง น่าสนใจมากครับ แล้วอะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้ EMDR มันเอ่อมันต่างจากวิธีอื่นล่ะครับ
หัวใจหลักเลยคือสิ่งที่เรียกว่า bilateral stimulation ค่ะ หรือ บี แอล เอส
อืม
ก็คือการกระตุ้นสองข้างแบบสลับไปมา
กระตุ้นสองข้าง เช่น
อาจจะเป็นการให้มองตามนิ้วที่นักบำบัดเคลื่อนซ้ายขวา
อืม
หรือใช้เครื่องสั่นเบาๆที่มือสองข้าง หรืออาจจะเป็นเสียงที่ดังสลับหูซ้ายขวาอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ แล้วการกระตุ้นสลับไปมาแบบนี้มันช่วยยังไงครับ
แนวคิดก็คือ การกระตุ้นแบบนี้มันคล้ายๆ กับการทำงานของสมองตอนเราหลับฝันนะคะ ช่วง R E M sleep
อืม
ที่สมองกำลังประมวลผลข้อมูล ความทรงจำอารมณ์ต่างๆ เหมือนเป็นการไปช่วยกระตุ้นกลไกตามธรรมชาติของสมองอีกที
เหมือนไปช่วยให้ระบบประมวลผลความทรงจำที่มันอาจจะติดขัดหรือแบบว่าค้างอยู่ให้มันเดินหน้าต่อได้
ใช่ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย ตามทฤษฎีที่เรียกว่า Adaptive Information Processing หรือ เอ ไอ พี เนี่ย เขาเชื่อว่าจริง ๆ สมองเรามันมีศักยภาพในการเยียวยาตัวเองอยู่แล้วแหละ
อืม ครับ
แต่ว่าพอเจอประสบการณ์ที่มันกระทบกระเทือนมาก ๆ ความทรงจำนั้นมันอาจจะถูกเก็บแบบเอ่อแยกส่วนไม่เชื่อมโยงกับข้อมูลอื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์หรือข้อมูลที่ช่วยให้เราปรับตัวได้
ครับ
EMDR กับ บี แอล เอส ก็เหมือนเข้าไปช่วยเอ่อเชื่อมโยงเครือข่ายความทรงจำพวกนี้ใหม่ให้มันเชื่อมกับข้อมูลเชิงบวก หรือมุมมองที่มันปรับตัวได้มากขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วการที่เรายังรู้สึกตัวอยู่ตอนทำล่ะครับ แบบว่ารู้ว่านั่งอยู่ในห้องไม่ได้หลับไป มันสำคัญยังไงครับ
อันนั้นสำคัญมากค่ะ เรียกว่า dual awareness หรือการตระหนักรู้สองด้าน คือการกระตุ้น บี แอล เอส เนี่ยมันช่วยให้เรารู้สึกถึงปัจจุบันขณะได้ดีขึ้น คือแม้เรากำลังนึกถึงเรื่องในอดีตที่มันแย่ๆนะคะ
ครับ
แต่เราก็ยังรับรู้ได้ว่าเออตอนนี้เราปลอดภัยนะ อยู่ในห้องกับนักบำบัด มันช่วยให้เราไม่ถูกความทรงจำในอดีตกลืนกินไปหมด แล้วก็ เอ่อระบบประสาทมันไม่ถูกกระตุ้นรุนแรงเหมือนตอนเกิดเหตุการณ์จริง ๆ
ฟังดูแล้วเหมือนไม่ใช่แค่การกรอกตาเฉยๆนะครับ มันมีกระบวนการมีหลักการของมันอยู่ แสดงว่าคงไม่ได้เริ่มทำ บี แอล เอส กันทันทีที่เจอหน้ากัน
ถูกต้องเลยค่ะ ไม่ใช่เลย EMDR นี่เป็นกระบวนการที่มีโครงสร้างชัดเจนนะคะ มี แปด ระยะเลยไม่ใช่ด้นสด
โอ้แปดระยะ
ค่ะ ต้องเริ่มจากการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีก่อน ซักประวัติทำความเข้าใจ แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือการสร้างทรัพยากรภายในหรือ resourcing
Resourcing เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น การฝึกนึกถึงสถานที่ที่รู้สึกปลอดภัยมาก ๆ หรือจินตนาการถึงบุคคลที่ให้กำลังใจ หรือคนที่ปกป้องเราได้อะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อให้เรามีฐานที่มั่นคงทางใจก่อนจะไปแตะความทรงจำที่มันยาก ๆ
อ๋อ เหมือนสร้างเกราะป้องกันทางใจก่อน
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะถ้าเป็นเคสที่ซับซ้อน อย่างพวก attachment trauma หรือบาดแผลจากความผูกพันในวัยเด็กเนี่ย ขั้นตอนนี้ยิ่งสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ต้องใช้เวลาพอสมควรเลย
ครับ พอเรามีทรัพยากรมีเกราะแล้ว ขั้นตอนต่อไปในการจัดการกับความทรงจำจริง ๆ มันเป็นยังไงครับ เอาแบบคร่าวๆก็ได้ครับ
ค่ะ เราก็จะเลือกความทรงจำเป้าหมาย ระบุภาพที่มันแย่ที่สุด ความเชื่อแย่ๆ เกี่ยวกับตัวเองที่ผุดขึ้นมาตอนนึกถึงเรื่องนั้น แล้วก็อารมณ์ความรู้สึกในร่างกาย จากนั้นผู้รับการบำบัดก็จะโฟกัสไปที่เป้าหมายนี้ละค่ะ
เราก็เริ่ม บี แอล เอส
ใช่ค่ะ นักบำบัดก็จะเริ่มใช้ บี แอล เอส อาจจะให้มองตามนิ้ว หรือใช้เครื่องสั่นทำเป็นชุดสั้นๆ อาจจะสัก สามสิบ วินาที แล้วก็หยุดถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นในใจบ้าง สังเกตเห็นอะไร
แล้วเราต้องตอบยังไงครับ
ก็แค่รายงานสิ่งที่มันผ่านเข้ามาในความคิด ความรู้สึกหรือร่างกาย ไม่ต้องพยายามควบคุมหรือวิเคราะห์อะไรเลยค่ะ นักบำบัดก็จะแค่พูดว่าตามนั้นไป หรือสังเกตต่อไป แล้วก็ทำ บี แอล เอส ต่อไปเรื่อยๆ
เป้าหมายคือให้ความรู้สึกแย่ๆ มันลดลง
ใช่ค่ะ ระยะนี้เรียกว่า desensitization คือลดความไวของความรู้สึกทุกข์ทรมานที่ผูกกับความทรงจำนั้นลงเรื่อยๆ เป้าหมายคือให้ระดับความทุกข์หรือ เอส ยู ดี เอส เนี่ยมันลดลงจนเหลือศูนย์หรือน้อยที่สุด
พอมันไม่ทุกข์แล้วทำไงต่อครับ
พอความทุกข์ลดลงแล้วก็จะไปเสริมสร้างความเชื่อเชิงบวกที่เราต้องการแทนที่ความเชื่อลบเดิม เรียกว่า installation ค่ะ แล้วก็จะมี body scan คือสำรวจร่างกายดูว่ายังมีจุดไหนตึงๆ หรือรู้สึกไม่สบายหลงเหลืออยู่ไหม
แล้วก็จบ
ก่อนจบก็ต้องมีขั้นตอน closure ค่ะ คือทำยังไงก็ได้ให้แน่ใจว่าผู้รับการบำบัดกลับมาอยู่ในสภาวะที่มั่นคงสงบก่อนจะออกจากห้องไป ถ้ากระบวนการยังไม่เสร็จสมบูรณ์ในครั้งนั้น ก็อาจจะต้องมีเทคนิคช่วยเก็บพัดความรู้สึกไว้ก่อน
ครบถ้วนดีนะครับ ตั้งแต่เตรียมตัวจัดการความทรงจำไปจนถึงทำให้มั่นคงหลังจบ เออนอกจาก พี ที เอส ดี ที่เรารู้กันดีว่า EMDR ได้ผลเนี่ย มันช่วยเรื่องอื่น ๆ ได้อีกไหมครับ
จริง ๆ ก็มีการนำไปประยุกต์ใช้กับหลายอย่างนะคะ เช่น ภาวะวิตกกังวล ซึมเศร้า ความเศร้าโศกจากการสูญเสีย หรือแม้แต่ปัญหาด้าน performance อย่างการพูดในที่สาธารณะ แต่ที่น่าสนใจมาก ๆ คือการใช้กับ attachment trauma ค่ะ
บาดแผลจากความผูกพัน อันนี้มันต่างจากการรักษา พี ที เอส ดี จากเหตุการณ์เดียวชัดๆ ยังไงครับ เห็นว่ามีการใช้ resourcing ที่เน้นจินตนาการเยอะขึ้น
ต่างกันพอสมควรค่ะ เพราะ attachment trauma มันไม่ใช่แค่เรื่องของเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นอย่างเดียว แต่มันมักจะเป็นเรื่องของประสบการณ์ดีๆ ที่มันขาดหายไปในวัยเด็ก
อ๋อ เช่นขาดความรู้สึกปลอดภัย ไม่ได้รับการดูแลที่สม่ำเสมอ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ดังนั้นการใช้ EMDR กับเคสแบบนี้ มันเลยไม่ใช่แค่เข้าไปลดความทุกข์จากเหตุการณ์ลบๆ ที่เคยเจอ แต่เป็นการใช้ resourcing และจินตนาการร่วมกับ บี แอล เอส เพื่อสร้างเสริม หรือซ่อมแซมประสบการณ์เชิงบวกที่มันพร่องไป
สร้างเสริมหมายถึงยังไงครับ
เช่นอาจจะให้จินตนาการถึงเอ่อพ่อแม่ในอุดมคติ หรือบุคคลต้นแบบที่ให้การดูแล ปกป้อง ให้ปัญญา อย่างที่เราต้องการแต่ไม่เคยได้รับ แล้วใช้ บี แอล เอส เข้าไปช่วยเสริมให้ประสบการณ์ในจินตนาการนั้น มันเข้มข้นรู้สึกจริง ๆ มากขึ้น
โห น่าสนใจมากครับ เหมือนเราใช้จินตนาการของเราเองนี่แหละ ร่วมกับการกระตุ้น บี แอล เอส เพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ในใจ ที่มันส่งผลต่อความรู้สึกจริง ๆ ได้
ใช่ค่ะ มันมีแนวคิดว่าสมองเราเนี่ยตอบสนองต่อจินตนาการที่ชัดเจน และมีอารมณ์ร่วมได้คล้ายๆ กับประสบการณ์จริงเลยนะคะ มันเลยเปิดความเป็นไปได้ในการเข้าไปแก้ไข หรือเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปในอดีตได้
สุดยอดเลยครับ ก่อนจะสรุปกัน มีข้อควรระวังไหมครับสำหรับคนที่สนใจ EMDR
มีค่ะ สำคัญที่สุดเลยคือต้องทำกับนักบำบัดที่ผ่านการฝึกอบรม EMDR มาโดยตรงเท่านั้นนะคะ อันนี้ย้ำเลย
ห้ามทำเองเด็ดขาด
ไม่ควรอย่างยิ่งค่ะ เพราะมันเป็นการเข้าไปทำงานกับความทรงจำที่ละเอียดอ่อน อาจจะเกิดปฏิกิริยาทางอารมณ์ที่รุนแรงได้ ต้องมีคนที่เชี่ยวชาญคอยดูแลประคองกระบวนการค่ะ
ครับ แล้วมีอะไรอีกไหมครับ
ผู้รับการบำบัดเองก็ควรจะต้องมีเอ่อความมั่นคงทางจิตใจในระดับหนึ่ง มีทักษะรับมือกับอารมณ์ตัวเองได้บ้าง และมีระบบสนับสนุนที่ดีรอบตัวด้วยค่ะ แล้วก็มีอีกนิดนึง คือจริง ๆ ระหว่างทำเนี่ย การเล่ารายละเอียดของเหตุการณ์เยอะ ๆ อาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ บางทีการให้รายละเอียดน้อยๆ แล้วปล่อยให้กระบวนการภายในมันทำงานไปตามธรรมชาติ ผ่านการเชื่อมโยงแบบ Free Association ที่เกิดขึ้นหลัง บี แอล เอส เนี่ย กลับจะได้ผลดีกว่าด้วยซ้ำค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ สรุปง่ายๆก็คือ EMDR เนี่ย ใช้การกระตุ้นสองข้างหรือ บี แอล เอส เป็นเครื่องมือช่วยให้กลไกธรรมชาติของสมองเรา ได้ประมวลผลความทรงจำที่มันติดค้างอยู่
ค่ะ ลดความทุกข์ทางอารมณ์ลง
แล้วก็สร้างมุมมองใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ขึ้นมาแทน ได้ผลดีกับ พี ที เอส ดี ชัดเจน แล้วก็ยังปรับใช้กับบาดแผลที่ซับซ้อนอย่าง attachment trauma ได้ด้วย โดยเฉพาะการใช้พลังของจินตนาการมาช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไป
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นเครื่องมือที่ช่วยปลดล็อก ให้สมองได้ทำหน้าที่เยียวยาตัวเองอย่างที่มันควรจะทำได้อะค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้ ก่อนจะลากันไปผมขอทิ้งคำถามชวนคิดไว้นิดนึงนะครับ การที่สมองเรามันสามารถใช้จินตนาการที่ถูกกระตุ้นด้วย บี แอล เอส เนี่ยเพื่อสร้างหรือกระทั่งปรับเปลี่ยนเส้นทางประสาทได้แบบนี้มันบอกอะไรเกี่ยวกับศักยภาพในการเยียวยาบาดแผลในอดีตของเราบ้าง แล้วประสบการณ์ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ในใจ มันจะส่งผลเปลี่ยนแปลงการรับรู้และความรู้สึกของเราในปัจจุบันได้จริง ๆ มากน้อยแค่ไหน น่าเก็บไปคิดต่อดูนะครับ